ไปดูทีมงานกินข้าวกันครับ แซ่บบ่แซ่บบ่
เดี๋ยวตีรีบไปหาหมอเด้อ
ฮะ
รีบไปหาหมอ
รีบกลับจากนี่แหละ
อาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อนหุ่นกับ
ไม่ มัน มันจะเข้าเส้นประสาทเลยดิ
โอ้มันไม่เข้าเร็วขนาดนั้นหรอก
จริง
คุณจะหาคนดูแลทันไหม
ฮะ
เราขับรถไปหอน
ไอตัวคอขาวๆเนี่ย
รถไปสิอู้เห็นยังไงเอา
แล้ววิ่งมาเลยตัวที่มันวิ่งเข้ามา
ตัวใหญ่อ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้อ้วน
ตัวเล็กครับตัวตัวขาว
เฮ้ย
สวัสดี
ตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวสีน้ำตาลน่ะตัวใหญ่
เฮ้ยสำนีบ่เป็นหยังวะ
ยามาบ่เป็น
จะเดิน
ฮะ
ไปเกือบเหยียบ
เออดีที่แต่ละเด็กตายไปไว้
อ้าวคือว่าจังซั่น
ไม่ใช่ได้เอาผัวใหม่
แล้วหัวใหม่เหรอ
แล้ววุ้นเส้นเนาะ
ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเนาะก็เปล่าตายอย่างตัว
ว้ายคือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้ไอ้ลูก
ขับรถไปหอนเดียว
ฮะ
แล้วขับรถไปหอนให้ตรงไหน
เอารถไปหอนไปมากับเปิดประตูแลนเลยแล้ว
เดี๋ยว โอ้ย
ลืมบอกว่าอย่าไปไกลกระท่อมเรา
ได้อะไรกินหน่อย
มาม่าครับ
ย่างไปย่างไปหรือว่างับ
เท่าแก่หมดแล้วหมดงบแล้ว
เท่าแก่หมด
โอ้เท่าแกหมดงบ
หมดงบแล้ว
เท่าแกไปซื้อไมโครเอาเงินไปซื้อไมโครหมด
แซ่บบอ
สุดยอดเลย
รีวิวมาม่าแซ่บเหมือนกินจังไหนกินเสียเห็นมันแซ่บอ๋อ
โมแมนมันต้องมันต้องถอดแว่นออก
จานออดแทบว่าจานออด
มันต้องถอดแว่นออกแล้วดูสินะตีตีลูกตา
ตีบอกตาจะคล้องที
ไม่น้ำต้องต้ม
มามาเร็วเร็วเร็ว
กินเพื่ออยู่
แล้วก็อยู่เพื่อ
กินกันสี่ตัวนอนหลายๆคน
นี่ครับ
ยังไงกินก็ดีดีได้
มือนี้ที่แซ่บหลาย เอามาอีกคนแล้วคนขับไมโคร
ไอเราตักไปตักมาหกล้อหายไปไหนหมดจมบ่หันมาข้างหลังกอง
จะนุลืมไงเมื่อวานพอดีเมื่อวานมีอันเนี่ยทหารไปรับมามาวันนี้ไม่มีพลทหารไปรับ มาจากที่นู่นต้องเดินมา
ไปกินแล้ว
วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่วันนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยววันนี้
อะไรร้อน
เอาเสียไม่กินข้าวกับเขา
เมื่อกี้มาเห็นทีมงานกินมาม่าเลยโอ้ยอายคนนี้ดิจะไปหาใครลงยูทูบด้วย
ไม่พี่เอาลง TikTok เลย
ฮะ
เอาลง TikTok เลย
บอก
เอาลง TikTok เลย
ตายตาย
คือบอกว่าหาอะไรร้อนๆเดี๋ยวตอนเย็นก็ร้อนต่อ
ร้อนไปก่อน
ทำคลิปไงนี่ไงประมาณเดียว
นี่ถ้าว่าบอไม่ใกล้จะเสร็จนี่ผมจะดื้อมาวิ่งด้วยอยู่นะนี่
โอ้เดี๋ยวมันขาดตอน
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊นี่ถ่ายมาม่าจานเดียวเลยไม่ต้องถ่ายกับข้าวเลยเห็นป่ะ
ต้องใหม่
กับข้าวอย่างเดียว
เดี๋ยวขาดตอนอ่ะ
พี่กันอยู่แล้วเฮ้ยไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไปดูช่องอะไรนะ
เต้มันกินปลาเค็มเป็นด้วย
ช่องอะไรนะ
กินแต่ท้องมัน
วุ้นอะไรนะ
วุ้นเส้นสายมัน
วุ้นเส้นสายมันเนี่ยไปดูช่องวุ้นเส้นสายมัน
เพิ่งได้สามเดือนกว่า
ใครอยากเห็นโคโยตี้อ่ะเข้าไปดูบ่อยๆเลย วุ้นเส้นสายมัน
มีช็อตเด็ดให้เต้นทุกวัน
เดี๋ยวนี้ก็จะก่อนนอนนี่ต้องเปิดเพลงให้วุ้นเส้นเต้นทุกวัน
วันนั้นที่มานี่กลับกลับจากนี่ไปเจอ
ไปเจอ
เจอหมอลำอยู่คูเมืองนะ
คูเมือง
เต้น
ไปให้วุ้นเต้นอยู่หน้าเวที
ให้เต้นหน้าเวทีเลย
ใช่
ของคนแป๊บนึง
จับเกียร์สามขึ้นเราก็บอกเลยรู้
ฮะ
จับสามเลยนะเอ็งจับสี่เด้อ
แข่งกันขึ้นแล้ว
ไหนแม่ครัวนี่บอกแม่ครัว
ตรงไหน
เด็กชื่อว่าอะไร
สับสี่สับห้า
ก็จับบอกอยู่
ขึ้นเนี่ย
แข่งกันขึ้น
โอ้สับหกเลยแล้ว
อ๋อ
เอาน้องนนท์ทำไมกินน้อยจัง
อะไรลูกเต้
โอ้ยกลัวอ้วน
เพิ่งมาเห็นตัวจริงตัวจริงสวยมากเลย
ว่าของคุณถามไม่มีอะไรให้
เออ
จริง
เอาแล้ววุ้นเส้นชมเจแตงแล้วเด้อทีนี้
พอแล้ว
ทุกคนอื่นเอาลงเนาะเพิ่งมาเห็นตัวจริงวันนี้
ธรรมดาเลย
อย่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้มิ่งล้อเหล็ก Channel ด้วยนะ เอาบอกวันนี้แหละแอดมินแบบนี้เนี่ย
เอ็มเป็นชาติชาติของช่อง
จานออสกินเยอะ
คนเลย
ซื้อมาฝากทุกคนทำไมให้นางนนท์น่ะ
เอาให้น้องน้องน้องนนท์
ตายดิ
เป็นตัวแทนเนาะ
ๆอ๋อ
น้องนนท์เนาะก็เลยให้น้องนนท์
เมื่อเช้าเมื่อเช้าได้กางเกงยีนสามตัว
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อไปชื่อนนท์ดีกว่าเว้ยแล้ว
เออ
เปลี่ยนเป็นชื่อนนท์เลยเด้อ
เนี่ย
เป็นชื่อเป็นชื่อนนท์ดีกว่าเว้ยไอ้นนท์ไปไหนนนท์กินแล้วบ่นนท์
ฮะอะไรก็นนท์อะไรก็นนท์
ไหนอะ
วันนั้นแฟนก็โทรหาดิเห็นไปไปนั่งอยู่ตามทุ่งนาก็บอกนั่งไปนั่งมาโทรหาพี่นนท์ดีกว่าเปิดให้ดูดิ
ใครน้องนุ่นนะ
เอาเอาเปลี่ยนจากคู่น้องนุ่นเป็นคู่นี้ดีกว่าไหมนี่
ผมว่าคู่จานออสหวานกว่ากันนะ
เนาะวันนั้นวุ้นเห็นใครไลฟ์ก็ไม่รู้น่ะป้อนขนมอยู่รถแมคโครน่ะ
เอาป้อนข้าวหน่อยดิจานออส
วุ้นวุ้นแอบไปดูอ่ะ
หกหมื่นสี่อ่ะ
น้อง
จอด
น้องนนท์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเปิ้ลชิมก่อน
เดี๋ยวนนท์ชิมก่อน
จานออสป้อนป้อนข้าวเจ๊แตงหน่อย
วีโว่ วายสิบเอ็ด
โอ้โหอะไรตัวมีปัญหาอะไรกับมาม่า
โอ้โห มาม่าเป็นลังเลยครับ
น้ำซุงอ่ะดี
เสียตินจัดให้ทีมงาน
เหรอวุ้นว่าจะไปซื้ออีก
ไม่ใช่มาม่า
อ๋อยำยำ
โอ้ยเนาะ
รุ่นนี้หยังบอกรุ่นแน่
ยำยำยำย
ไฮตีอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุ่น
ไอ้เต็มไอ้เต็ม
สวัสดีค่ะ
ไอ้เต็ม
ำเอาแล้วฝั่งนู้นโทรหาน้องนุ่นแล้วครับ
พี่หล่อไหมพี่หล่อไหมหล่อเท่าเท่าแฟนหนูไหม
เฮ้ยเพราะแบบนี้บ่ตกทางเมื่อคืนอ่ะ ฮะ
ตกทางที่ไหนเสี่ยติน
นู่นนู่น
ไอ้ตรงทางข้างวัดใช่ไหมอ๋อที่ลอยเรื่อยๆนั่นบ่ต่อแต้มตกบ่นั่น
มาขาวแล้ว
อ๋อหมาขาว
ความรักมันเยอะไงเบาหวานขึ้นตาก็เลยมองทางไม่เห็น
อ๋อ
ไม่เขาบอกความรักธรรมดาบอล ถูกถูก
เบาหวานขึ้นตา
หนาวไหม
ใครวิ่งรถป่ามาทางนี้มา
ผมไปเลย
มากันวิ่งวัดเลย
ไอ้นุ่ยนุ่ยจะให้วุ้นซื้อลอตเตอรี่
ขับไปเลย
จะไป
สองใบ
สองใบอย่างวุ้นเอามาสี่
นี่
เขาก็แยกขาย
เอาลอตเตอรี่เขาไม่แยกขายนะ
มันก็สะดวกกว่ากัน
ก็สองใบก็สิบสองล้านแหละ
ทางนี้รถเปล่ามันเกวียนเลยแหละ
เขาเขาอยากให้เราได้ได้ตังค์เยอะ
มันดีบ่
น้องวุ้น
พอมาหล่อนยัง
เอาทอดให้เขาร้อยนึง
เอา ไปละคนขายได้บ่
ไม่ตังเขา
ไม่มี
เอาหยุดรถ
เอาลอตเตอรี่มาขายซื่อๆอีก
จะโอนให้
เออหยุดรถหยุดรถ
เดี๋ยวมันบอมบ่เกี่ยวกัน
เออมันคนละส่วนกันนะไปโอนให้เจเปียได้ไง
เดี๋ยวค่อยเอามาให้เขาไม่กล้าไป
เอาไหมเอาไหม
ก้อนปากก้อน
แล้ว
เมื่อกี้เอามือเอาใหม่ไม่ให้เอามือ ให้เอาปาก
เมื่อกี้ใครป้อนใครใครป้อนใครเมื่อกี้
เอาปากไหม
อุ้ยอายเขาเดี๋ยวจะเดี๋ยวฝากพากัน
อ๋อจานออสป้อนเจ๊แตง
พี่แต่แกน่ารักเนาะเพิ่งเห็นตัวจริงสวยอ่ะ
ผมผมไปดูรูปที่เขาถ่ายไว้กับตัวจริงไม่เหมือนกันเลย
เป็นอย่างคือบางสั่น
ผมชอบอยู่ในรูปอะ
เอาเดี๋ยวหัวเราะทำไมแต่อย่างนี้
ไปเอารูปวะ
เอออ่าโอ้โหเอ้ยเอ้ย
ปากป้อนปากป้อน
เอ้ย
ไอแซมยกขึ้นดีจังเลย
โอ้ยแซมได้ตั้งหกหมื่นสี่เนาะ
ขนาดวุ้นดูวุ้นยังเขินอ่ะ
เธอมันก็อิจฉาดิ
ไม่เห็นตอนมันถ่าย
มีความสุขเนาะไม่ได้อิจฉาเด้อนี่เด้อ
ทีมงานนี้เขามีแต่ความสุขอยู่แล้ว
ไม่เห็นซีเรียสอะไรเลยเนาะ
มาม่า
น้องนนท์ขนมอร่อยไหม คนที่บ้านทำเองนะ ที่บ้านพี่ทำไม่ใช่พี่นะ คนที่บ้านนะเขาทำแบบสดๆเลย
วุ้นเส้นซื้อกะหรี่ปั๊บมาฝากน้องนนท์
พี่ก็เลยสั่งมา สั่งเขาท
ว่าวร้าย
ำว่าเดี๋ยวบอสอยู่ในป่า เอายัดอีก
เอางอยัดปาก
ไม่ถ้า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 ปอกถ้าปอกเหลือทั้งเขาไม่กิน
เอา
เขาบอกเขากัดกินไม่ได้
เอา
เขาเพิ่งจัดฟันฟันมา
อ๋อ
หายากนะนี่แฟนอย่างนี้นี่เนาะ
ผมก็ไม่มียาเสน่ห์ไม่มีอะไรนะ
บอก
แต่ทำไมเขาชอบชอบบ่
เจ๊แตงเป็นคนจังหวัดไหน
น้องบัว
น้องบัว
หนองบัวลำพู
น้องบัวลำพู
ไปเจอกันได้ยังไงเอา
นี่แหละ ยูทูบ นี่แหละ
บ่
จริงอ่ะ
แสดงว่าเจ๊แตงเป็น เอฟ ซี ของจานออสมาก่อน แล้วไปไปมามามาเริ่มต้นได้ไง
แต่ก่อนก็ไปช่องเสียท็อป
ท็อปแท็บไม่พูดด้วย
อืม
อ๋อ
จะไปช่องพี่วุฒิที่แรกช่องพี่วุฒิก่อนพี่วุฒิไม่พูดด้วยเลยมาช่องท็อปแท็บท็อปแท็บไม่พูดด้วยมาช่องพี่ตินช่องพี่ตินเลยเจอคนนี้
อ๋อ
แล้วเขาก็เลยประกาศว่าไอประกาศช่องตัวเองขึ้นมา
อืมเจ๊เจ๊แตงก็เลยติดตามมา แล้วก็มาเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังไปเรื่อย
ตอนแรกเราเราเห็นเขาใส่หมวกคาวบอยไงในรูปอ่ะไอเราก็คิดว่าเอ๊ะลูกเจ้าของไอฟาร์มมาหรือเปล่าวะ
น้องนนท์หายงอนยังน่าจะหายงอนแล้วมั้งเนาะน้องนนท์เนาะหายงอนยังบอก เอฟ ซี หน่อย
เวลาเขาพิมพ์มา
บอกก่อนเนี่ย
มันไม่มีค่าไม่มีขาไม่มีจ้าอะไร
อ๋อ
เขาพิมพ์ภาษาเหนือมา
ๆ อ๋อ
วันนี้ใช่ไหม
ภาษา
เลย
จังหวัด
เที่ยวไปไหน
ก็ก็
แม่
กินข้าวยังก่อแม่นต่อ
อ๋อ จะลงท้ายแบบนี้
ใช่
แล้วใคร ใครขอเฟซใครก่อน
นี่ขอก่อน
จานออสขอก่อนเลย
อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร
ขอในไลฟ์สดนี่บ่
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักกันมาตั้งแต่นู่น กี่ปีแล้วนี่คบกันมากี่ปีแล้ว
ดีกว่า
ยัง
เอ๊ะตอนเจอครั้งแรกน่ะกลางเดือนมิถุนา
ข้าวก็จะสุก
เออเอา ข้าวข้าวใกล้จะสุกนี่มันเดือนกันยาตุลาแล้วนะ
มิถุนา
เจ๊แตงเจ๊แตงบอกมีนานี่มันไกลกันเลยนะ
ที่ไปขุดบ่อให้ใคร
จำไม่
ที่ว่าเจองู
อ๋อบ้านบ้านโอยอง
นั่นแหละเดือนมิถุนา
อ๋อจานออสไปเจองู
เออน่าน่านี่แหละนี่แหละ เดือนนี้แหละ
อืม กันยา ข้าวใกล้สุกนี่ก็เดือนกันยา
ข้าวยังไม่สุกยังไม่ตั้งท้องด้วย
เขานี่แหละช่วงนี้แหละ
ใช่
สิงหากันยา
ขุดสระให้ะไรอะให้ตาแรกตาบ้านเก่าของครูสวัยนะ
ตุลาก็ได้เกี่ยวแล้ว กูสวัย
เป็นบ้านไม้แต่ของครูสวัยอะทางไปโอยองอ่ะ
อืม
บ้านโอยอง
เดี๋ยวนัดเจอกันที่ไหนครั้งแรก
โอ้ไม่ได้นัดแล้ว
ใครเป็นคนนัดใคร
นี่แล้วไปตินพา
เสียตินพาไปเลย
พาไปเลย
พาไปหาผู้สาวนะ
พาไปหาผู้สาว
แล้วก็เอามาอยู่ด้วยตั้งแต่วันนั้นเลยบ่
ไม่ไปไปดูบ้านเขา
อ๋อ
เพราะว่าพอดีพี่ตินแกจะไปหาเสียยาวด้วยดำสิงซุปเปอร์ยาว
อ๋อ ก็เลยเป็นทางผ่านว่างั้น
แล้วก็ท็อปแท็บก็เลยไปเดี๋ยวเอารถตู้ผมไปก็ไปกับท็อปแท็บด้วย แล้วก็ไปเยี่ยมเสียตูน
อืม
อยู่หนองคายด้วย เสียตูนเสียจอร์ดก็เลยอยู่ใกล้กัน
ตอนแรกทักมาในไลฟ์สดนั่นแหละฟารูกาแฟสด เขาทักมาในไลฟ์สด
อ๋อ ก็เลยเสี่ยตินก็เลยแนะนำให้จานออส ตอนนั้นจานออสโสดอยู่พอดีเลยใช่ไหม
จุดที่ยังไม่รู้จัก
คือยังไม่รู้จัก
อ๋อยังไม่รู้จัก
แจงได้ยินคนนี้เขาพูด
เขาประกาศตัวเองว่าโสด
ไม่ไม่ได้ประกาศพูดว่า
พอเสร็จจากสระตัวโอยองก็เราย้ายไปสุรินทร์ไง
อืม
ไปทำงานอยู่ที่สุรินทร์งานเมานะนั่นก็คุยคอตลอดคุยคอ
อ๋อวิดีโอคอลหากันตลอด
ใช่
ในไลฟ์สดพี่ตินเขาเขาลงท้ายไงเขาลงท้ายว่าใครอยากติดตามผมมันช่องนั้นช่องนี้เขาก็ประกาศไป
เออ
เราก็พิมพ์เลย
เออ
ก็เลยดู
โอ้โรแมนติกเหลือเกิน ซีรีส์เรื่องใหม่ซีรีส์เรื่องใหม่
เนี่ยฟังไปยิ้มไปเขินไป
อืม หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะนี่
มิมอย่าให้มาตกอยู่นี่นะผมกำลังวิ่งงานอยู่เนี่ยเดี๋ยวเสร็จงานนี้
โอ้แต่ตุงมาไม่ตกหรอก
หัวหมูสองหัว
แล้วเจ๊มาอยู่นี่นานยัง
จะจัดคอนเสิร์ตเลยครับนู่นวง
ปีแล้ว
กี่ปีละ
จัดคอนเสิร์ตเลยเสร็จงานนี้
เกือบปีแล้วมาอยู่กับจานออสเกือบปีแล้ว
เอาโมเมนต์มาแต่เดือนไหนเอา
เรียบจบงานนี้จัดคอนเสิร์ตเนาะ
ตุลาใช่ตุลา
เออจัด
โอ้ไม่ใช่ถึงเดือนตุลาก็เดือนหน้านี่เอง
เลยจบงานนี้
พอดีนะ
ปีหนึ่งแล้ว วางแผนครอบครัวแล้วยังจะเอาลูกกี่คน
ยัง
ยังบ่
เออไหวไหวเออ
อะไรไปไว
ก็มซีเลย
อ่ะป้อนกันอีกแล้วครับ โอ้โหหวานเหลือเกินคู่นี้ น้องนนท์มาดูไว้นะ น้องนนท์มาดูจานออสไว้นี่เขาทำตัวอย่างให้ดูนี่ น้องนุ่นมาเราต้องป้อนยังไงเมล็ดเงาะต้องเอาออกด้วย
ผมสงสารแต่ไอ้ตาลแหละแม่พ่อรถล้มช่วยพ่อหน่อย ไปหาแม่ก่อน
โทรหาแม่มึงมา
โอ้ยตาร้องไห้เลย
โทรหาแม่ไม่รับอ่ะ
ก็ไปช่วยก็ไม่ใช่ใครหรอก
เออ
แตงนี่แหละ
อ๋อ
คนหนึ่ง
มันแหกโค้ง
ที่มันแหกโค้งนะ
มันโทรหาเมียก่อน
แตงเป็นคนปฐมพยาบาล
แม่พ่อรถล้มมาช่วยพ่อหน่อย เมียก็บอกโทรหาแม่ก่อน
โอ้โห
โอ้ยจาน
ไอ้ตาร้องไห้เลยอะ
ตาร้องไห้เลยอ่ะ
แตงทำแผลให้อยู่อ่ะ
อืม
ก็ร้องไห้ไปพูดไปอยู่อย่างนั้นเลย
เหมือนจะแบบ
เมียไม่รักดี
เออ เหมือนจะสุดทนเนาะ
เมียไม่รักดีเลยเนี่ยกูสาโทร บอกมึงบอกให้กูโทรหาแม่
เจ๊ก็อยู่แต่อย่างนี้นะ อยู่หน้างานอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
รถด้วยกัน
ก็ผมหูจะอยู่เนาะ
โอ้เราใจรักเนาะ
เจ๊แตงเรียกจานออสว่าพ่อพ่อใช่ไหมเมื่อกี้
น่ารัก
แล้วจานออสเรียกเจ๊แตงว่าไง แม่ใช่ไหมอ๋อ
พ่อมึง
เออ นี่
แล้วแล้ววุ้นเส้น
ไม่มีมึงใช่ไหม
ไม่มี
เส้นนี้เรียกวุ้นเส้นยังไง
ผม
เฉยๆแม่
ผมเรียกวุ้นเส้นนะ
อ่า
ผมก็เรียกวุ้นวุ้น
อ๋อวุ้นวุ้นบอก
น่ารัก
อ๋อ
ถ้า
แล้ววุ้นเส้นเรียกเสียตียังไง
ถ้าเป็นอยู่
ฮะ
ถ้าเป็นบาง
ไม่เสียทอดแล้ว
ไม่ของของผม
วุ้นเส้นเรียกเสียตียังไง
ไอ้ตี
โอ้โห เรียก
ไอ้ตี
เรียกแบบนี้หารีสอร์ทละมั้งนี่
เออ
ก็เอิญด้วยสินะ
ไอตี
อันมือไหนหูว่าเขาเชื่อแบบไอ้ตี
ไอตีเออขนาดมันเสียงคางเลยนะ
โหนี่มันเวอร์ไป
ปกติจะเรียกว่าตีเรียกตีเฉยๆเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีตีเล็กเจ๊วุ้นเส้นเต้นโชว์หน่อย
อ่ะวุ้นเส้นเต้นโชว์หน่อยเร็ว
โอ้ย
ไม่มีเพลงเลย
แฟนคลับ
เต้นไม่เป็น
แฟนคลับเสี่ยตินเขาขอมาเนี่ยเราต้องจัดให้นะ
ต้องจัดให้ครับ ไอตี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 
ช่องใหญ่ไหมโชว์ช่องใหญ่ไหม
ฮะ
โชว์ช่องใหญ่ไหม
อ้าววุ้นวุ้นจานออก็จะจะแตกโชว์แล้วอ่ะ
กลัวแล้วเนี่ยโชว์โชว์ก็โชว์จริงอ่ะ
เอาโชว์หน่อยสิงั้นน่ะอันนี้
เป็นกุญแจใครเนี่ย
พี่ตี้เอาอันอันนั้นให้เพื่อนเราดิเนาะ
ให้แล้ว
เออยังจะหมุนบ้าน
เหลือแต่ตังทอน ตอนนี้ทีมงานลงไปลุยกันแล้วครับผมเอาตามต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ